Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sīlena bhogasampadā. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Āma bhante.
ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านประกาศตราตั้งฐานานุกรม ในพระเทพวชิราลังการ เจ้าอาวาสและเจ้าสำนักเรียนวัดศรีเอี่ยม กรุงเทพมหานคร แต่งตั้งให้พระอธิการพิธาน กิตติสาโร เจ้าอาวาสวัดธงหงส์ ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระครูสมุห์ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ได้อ่านประกาศแต่งตั้งฐานานุกรม ขอเรียนเชิญครับ
ตราตั้งฐานานุกรม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการประกาศ ณ วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระราชรัตนเมธี เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินนามที่ พระเทพวชิราลังการ สุวิธานปริยัติกิจ พิพิธศาสนุธุลากร มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิต ณ วัดศรีเอี่ยม กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปนั้น จึงแต่งตั้งให้พระอธิการพิธาน ฉายา กิตติสาโร นามสกุล กอบแก้ว อายุ 58 พรรษา 29 วิทยฐานะ นักธรรมเอก ปวส พทบ เจ้าอาวาสวัดคงหงส์ ตำบลกระเฉด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระครูสมุห์ ขอพระครูสมุห์พิธาน กิตติสาโร จงเว้นการควรเว้น ประพฤติการควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ และจงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้ง ณ วันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 พระเทพวชิราลังการ เจ้าอาวาสวัดศรีเอี่ยม เจ้าสำนักเรียนวัดศรีเอี่ยม
ลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระอธิการพิธาน กิตติสาโร ได้เข้ารับมอบตราตั้งจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราลังการ เจ้าอาวาสเจ้าสำนักเรียนวัดศรีเอี่ยม กรุงเทพมหานคร จะได้มอบตราตั้งฐานานุกรมที่พระครูสมุห์ให้กับท่านพระอธิการพิธาน กิตติสาโร เป็นลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
Bhavato โพธิยา มูเล สัก